เทดอลลาร์ต่อเนื่อง อินเดียเป็นอีกชาติใช้สกุลเงินหยวนจ่ายค่าน้ำมันรัสเซีย โรงกลั่นน้ำมันต่างๆในอินเดียเริ่มใช้เงินหยวนของจีนแทนดอลลาร์สหรัฐสำหรับจ่ายค่าน้ำมันนำเข้าจากรัสเซียบางส่วน ตามรายงานของรอยเตอร์เมื่อวันจันทร์ สาม กรกฎาคม อ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดประเด็นนี้ ความเคลื่อนไหวมีขึ้นไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงเดือน หลังจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างปากีสถานก็เพิ่งดำเนินการแบบเดียวกัน แหล่งข่าวเปิดเผยว่าอินเดียออยล์คอร์ปผู้ซื้อน้ำมันดิบรัสเซียรายใหญ่ที่สุดของอินเดีย กลายเป็นโรงกลั่นแห่งรัฐเจ้าแรกที่จ่ายค่าจัดซื้อน้ำมันรัสเซียบางส่วนด้วยสกุลเงินหยวนตั้งแต่เดือนที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีโรงกลั่นเอกชนอย่างน้อยๆสองแห่งจากทั้งหมดสามแห่งก็ชำระเงินค่าน้ำมันนำเข้าจากรัสเซียด้วยสกุลเงินหยวนเช่นกัน โรงกลั่นบางแห่งชำระด้วยสกุลเงินอื่น อย่างเช่นเงินหยวน หากธนาคารไม่มีความตั้งใจรับชำระการค้าด้วยสกุลเงินดอลลาร์ แหล่งข่าวรัฐบาลอินเดียซึ่งไม่ประสงค์เอ่ยนามกล่าว แหล่งข่าวไม่สามารถระบุได้ว่าโรงกลั่นต่างๆของอินเดียใช้สกุลเงินหยวนซื้อน้ำมันของรัสเซียมากน้อยแค่ไหน โดยเพียงแต่บอกว่ารัฐวิสาหกิจอินเดียออยล์ชำระสินค้าหลายรายการด้วยสกุลเงินหยวน เจ้าหน้าที่อินเดียไม่สนับสนุนมาตราคว่ำบาตรเล่นงานมอสโกที่บังคับใช้โดยตะวันตกในการลงโทษตอบโต้รัสเซียในความขัดแย้งกับยูเครน อย่างไรก็ตามแม้แต่นิวเดลีตัดสินใจไม่เข้าร่วมในในการกำหนดข้อจำกัดต่างๆเหล่านั้น แต่สถาบันทางการเงินและธนาคารต่างๆของอินเดียได้ดำเนินธุรกรรมหักบัญชีการชำระเงินด้วยความระมัดระวังเพื่อที่จะได้ไม่ละเมิดโดยไม่เจตนาต่อมาตรการคว่ำบาตรอื่นๆที่บังคับใช้งานรัสเซีย อี ยู จี เจ็ด และออสเตรเลียได้กำหนดมาตรฐานการจำกัดเพดานราคาน้ำมันส่งออกทางทะเลของรัสเซียไว้ที่ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม กลไกนี้ห้ามบรรดาบริษัทตะวันตกให้การรับรองและและบริการอื่นๆ แก่บรรดาเรือทั้งหลายที่ลำเลียงน้ำมันของรัสเซีย จนกว่าสินค้าน้ำมันดิบของรัสเซียเหล่านั้นจะถูกซื้อในราคาเทียบเท่าหรือต่ำกว่าที่กำหนดไว้ ต่อมามาตรการแบบเดียวกันได้บังคับใช้ในการส่งออกปิโตรเลียมของรัสเซียเช่นกัน และมีผลบังคับใช้ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มันกำหนดเพดานราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมกลั่นที่นำเข้าจากรัสเซียไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสำหรับดีเซล และ สี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิง มาตรการต่างๆนานาเหล่านี้มีเป้าหมายคือตัดทอนรายได้จากพลังงานของมอสโก รัสเซียเบี่ยงเส้นทางอุปทานไปยังเอเชียและจุดหมายปลายทางอื่นๆ ตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรซึ่งบีบให้มอสโกและบรรดาลูกค้าต้องหันไปหาทางเลือกอื่นแทนดอลลาร์ในการชำระน้ำมัน จากรายงานของรอยเตอร์ระบุว่าโรงกลั่นต่างๆของอินเดียได้ชำระเงินค่าน้ำมันรัสเซียบางส่วนในรูปแบบของสกุลเงินดีแรของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เช่นกัน การส่งออกน้ำมันรัสเซียไปยังอินเดียเพิ่มขึ้น สิบ เดือนติดต่อกัน แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์รอบใหม่ในเดือนที่แล้ว อ้างอิงข้อมูลจาก แคปเลอร์ บริษัทวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์ ทั้งนี้ในชาติผู้นำเข้าและผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่ที่สุดอันดับสามของโลก อินเดียกำลังฉวยประโยชน์จากน้ำมันที่ลดราคาของรัสเซีย โดยพบว่าการส่งมอบน้ำมันรัสเซียมายังประเทศแห่งนี้เพิ่มขึ้นแตะระดับ สองจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนมิถุนายน เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายน สำนักข่าวรอยเตอร์เพิ่งรายงานว่าปากีสถานชำระเงินค่าน้ำมันดิบที่ได้รับการส่งมอบชุดแรกจากรัสเซียด้วยสกุลเงินหยวนของจีน อ้างอิงคำกล่าวของมูซาดิกมาลิก รัฐมนตรีการปิโตรเลียมของปากีสถาน ส่วนหนึ่งในความพยายามลดพึ่งพิงดอลลาร์สหรัฐ มาลิกไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดด้านราคาหรือส่วนลดในการจัดซื้อครั้งนี้ แต่รายงานของรอยเตอร์ระบุว่ามันเป็นการชำระด้วยสกุลเงินหยวน ซึ่งการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินของจีน ถือเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญของปากีสถาน ในด้านนโยบายการชำระเงินขาออกจากเดิมที่ทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินดอลลาร์เป็นส่วนใหญ่ ที่มารอยเตอร์ อาร์ ที News ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ผู้จัดการออนไลน์